เดี๋ยวนี้จะมาแนะนำวิธีสร้างคลาสขึ้นมาใหม่นะครับ การสร้างคลาสก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าคลาสก็คือเป็นพิมพ์เขียว หรือเป็นต้นแบบนะเป็นแบบ เป็นแม่แบบเป็นต้นแบบนะครับ เราจะสร้างคลาสขึ้นมาสมมติว่าคลาสนี้เราจะสร้างหลังจากที่เราสร้างโปรเจกต์เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาสร้างคลาสที่ชื่อว่า Animal นะครับคลาสที่ชื่อว่า Animal จากนั้นก็คลิก Finish ไปนะครับ คลาสที่ชื่อว่า Animal นะครับก็ โดยปกติเราก็มองถึงธรรมชาติของความเป็นจริงนะครับ ตามความเป็นจริงที่มีอยู่ของ คลาสนี้นะครับ ก็คือว่า คลาสนี้ Animal ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ในเบื้องต้นเราถ้าเรายังไม่ได้นึกถึง Access Modifier นะครับ Access Modifier นี้ให้เป็น private นะฮะ เป็น private Animal string ใช่ไหมครับ name แน่นอนนะครับ Animal ก็ต้องมีชื่อ string มีอะไรอีกครับ มีชื่อ มี เรื่องของเพศใช่ไหมครับ เรื่องของ เพศนะครับ private string เราใช้ string ไว้ก่อนนะครับ private string มีเพศ มี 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 เอ่อ มีเล็กใช่ไหมครับ ก็คือขาเนาะ ก็กำหนดคุณลักษณะของสัตว์ทั่วๆไปก่อนนะครับ มีสีใช่ไหมฮะ color มี species ใช่ไหมครับ species เขียนยังไง species ใส่ไปก่อน ที่ มันแจ้งเตือนมาก็ไม่ต้องไปกังวลนะครับ จากนั้นก็ มีอะไรอีกครับ มีอายุใช่ไหมครับ private int age นะครับ อายุ นะ private string location นะครับ สถานที่หรือว่าพื้นที่ที่เขา สิงสถิตอยู่นะครับ ไม่ใช่สิงสถิต สถานที่ที่เขาอยู่นะครับ location อย่างเงี้ยนะ หรือภูมิประเทศ นะครับ ที่ สภาพแวดล้อมหรือ environment ก็ได้ครับ อันนี้ก็ใช้ตัวแปรไปก่อนเนาะ ตอนที่เราไปเขียนอธิบายก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง ทีนี้เราก็สร้างเป็นอะไรครับ ต่อไปก็เป็น constructor นะครับ การที่เราทำเป็น private นะครับ เราไม่สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลนั้นได้นะครับ จากภายนอก คลาสอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องสร้าง เป็น constructor ขึ้นมา หนึ่งตัวนะครับ constructor ก็คือ อชื่อเดียวกันกับคลาสนะครับ นะ จริงๆแล้วใน editor นะครับ ใน editor ของ NetBeans นะครับ ก็ จะมีตัวช่วยนะครับ จะมีตัวช่วยในการสร้างโค้ดหรือว่าเขียนโค้ดให้อัตโนมัตินะครับ ในที่นี้สมมติว่าเราจะ generate constructor เราก็เลือกได้นะครับ หรือจะ generate เป็น getter setter นะครับ ก็จะมีให้เลือกนะในที่นี้จะลองเลือกเป็น constructor ก่อนเนาะ ว่า constructor นี่เราต้องการจะให้เข้าถึงข้อมูลอะไรบ้างนะครับ ในตัว attribute ของ Animal นี้นะครับ ในที่นี้จะเลือกทั้งหมดเลยนะครับ เราก็เลือกไปนะฮะ เราก็จะได้ตัว นี้มานะครับ ตัว constructor นะฮะ รู้สึกว่าจอจะค้างไม่เป็นไร ทีนี้เราก็จะได้ตัวนี้มานะครับ เนี่ยก็จะเป็น constructor นะครับ เป็นการเข้าถึงข้อมูล นะเป็นการกำหนดข้อมูลให้กับ attribute นะครับ และอีกอย่างก็คือเราอาจจะสร้างเป็นตัว อันนี้เป็น constructor เนาะ แต่ถ้าเราต้องการจะสร้างเป็น สร้างอะไรอีกครับ เป็น เดี๋ยวขอสลับตรงนี้นิดนึงรู้สึกว่ามันจะค้าง อ่า อ่าเมื่อเราสร้าง constructor เสร็จแล้วนะครับ การเข้าถึงข้อมูลนะเราได้อะไรครับ ได้คลาสต้นแบบไปแล้วนะครับ คลาสต้นแบบนี้ปกติก็จะไม่มี public static void main string นะครับ ก็คือไม่ไม่มี method main นั่นเองนะครับ เราจะต้องอทำการสร้างเป็นพิมพ์เขียวไว้ก่อนนะครับนะทีนี้ก็จะมีอีกตัวก็คืออะไรครับ ตัว getter หรือ setter นะครับ ตัว getter เราในทีนี้เราจะสร้าง getter ก่อนเนาะ getter นี่หมายความว่าเราอยากจะทราบอะไรบ้างนะครับ ใน attribute นะฮะของ Animal อย่างเช่นเราอยากจะเข้าถึงข้อมูลเราอยากจะได้ข้อมูลหรือแสดงข้อมูลออกมานะครับ เป็นเพศ เป็นอายุ เป็นชื่อ เป็น location อะไรต่างๆนะเราก็สร้าง getter นะครับ เพื่อไม่ให้ไปส่งผลกระทบกับเจ้าตัวคลาสหลักนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็น method ที่เป็น getter นะครับ ส่วนมากก็จะใช้ keyword getter setter หมายความว่าถ้าจะกำหนดค่าก็ใช้ setter นะครับ ถ้าจะดึงข้อมูลมาใช้งานนะครับ ก็จะใช้เป็น getter นะครับ ในที่นี้เราก็สร้าง setter ต่อนะครับ setter ก็คือกำหนดค่านะโอเคครับ นี่ได้ละ นี่เราก็จะได้ต้นแบบใช่ไหมครับ ต้นแบบหรือตัวพิมพ์เขียวที่เป็น Animal นะครับจากนั้นเราต้องการอยากจะทราบว่าข้อมูลที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยเป็นอะไร เราก็ไปใช้ toString ได้ครับ ก็จะมี public string ใช่ไหมฮะ string เป็น method toString นะครับ method toString เนี่ยก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะ return นะครับ return หรือว่าส่งค่ากลับมาได้นะครับ ส่งค่ากลับมา return return อะไรล่ะนะครับ เราก็ถ้าสมมติว่าอยากจะรู้ว่าชื่อใช่ไหมครับ name ว่า สัตว์ หรือว่า Animal เนี้ยมีข้อมูลข้อมูลทั้งหมดนั่นแหละนะครับ ที่เราต้องการจะแสดงผลนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเราพิมพ์เองนะครับ เราก็จะกำหนดได้ว่าเราจะให้แสดงคำว่าอะไรใช่ไหม แต่มันก็จะมี อีกตัวหนึ่ง ที่จะช่วยให้เรานะครับ เขียนนะที่จะช่วยให้เราย่นเวลานะครับ ก็คือ ตัว ตัว generate code นะครับ generate to string ตรงนี้นะครับ นี่นะ เขาก็จะเลือก attribute ทั้งหมดให้นะครับ แล้วก็เราก็ generate ออกมา <coughs> ก็จะส่งค่ากลับมาก็คือเป็น override method นะครับ override method นะฮะ ก็คือส่งค่ากลับมาว่า animal นะประกอบด้วยชื่อ ทั้งหมดทั้งมวลนี่แหละนะครับนะ เขาก็จะ แสดงออกมานะครับ เอาค่านี้แสดงออกมาให้เราเห็นนะครับ นะก็ ก็จะเป็นค่าของ attribute ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเรียกใช้ to uh, to string จากคลาสอื่นนะครับ เราก็ใช้ to string นี้ก็จะเราก็จะทราบว่าในคลาสนั้นนะมีอะไรบ้างนะครับ ทีนี้ ต่อไปเราก็จะมาดู วิธีการนำไปใช้งานนะครับ เมื่อเราสร้างคลาสสร้างพิมพ์เขียวเสร็จแล้วนะครับ การนำไปใช้งานนะครับ เราก็สร้างคลาสขึ้นมาหนึ่งคลาสนะครับ แล้วเราจะใช้คำว่า test class ก็ได้นะครับ test animal เนาะ test animal นะ ในคลาสนี้นะครับก็ เราก็จะนำเอา คลาสนั่นแหละมาแสดงนะครับ เพราะฉะนั้นในคลาสนี้จะต้อง มีอะไรครับ มี method ที่ชื่อว่า เป็น static นะครับ เป็น method static void main นะครับ เพื่อที่จะ แสดงผลนะครับ คือ method นะครับ method ที่เป็น method หลักเนี่ยก็สามารถที่จะเรียกใช้ คลาสอื่นๆได้นะครับ หรือว่าแสดงผลคลาสอื่นๆได้นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราก็จะต้องเอา Animal มาสร้างเป็น instance ขึ้นมาอีกนะครับ Animal นะครับ สร้างขึ้นมาใหม่ สมมติว่าเราจะสร้าง object ขึ้นมาสักตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าแมวเนี่ยนะฮะสมมติว่าแมวเนาะแมวก็จะเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งใช่ไหมฮะเราเวลาสร้าง object ขึ้นมาใหม่ก็จะต้องใช้แม่แบบนะครับ ใช้คลาสของต้นแบบ Animal นะครับเออจริงๆแล้วในคลาสนะครับ คลาสที่เราสร้างไว้เนี่ยนะครับ มันไม่มี method นะครับ method ที่เป็นอ่าไม่มี constructor นะครับ ก็คือ constructor ที่จะเป็นอ่า constructor ที่ที่จะเป็น constructor ว่างเลยนะครับ มันไม่มีเขาก็จะแสดงเป็นเส้นสีแดงขึ้นมาว่า พอเราที่เราสร้างไว้คืออะไรครับ เราสร้างไว้เป็น เราจะต้องใส่ชื่อใส่เพศใส่อะไรให้ครบเข้าไปถึงจะ new object ตัวนี้ขึ้นมาใหม่ได้นะครับนะดังนั้นเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราต้องการจะสร้าง Animal ขึ้นมาสักหนึ่งตัวนะครับ เราจะทำได้ สอง แบบนะครับ แบบที่ หนึ่ง ก็คือแบบสร้าง constructor ว่างๆขึ้นมา เราก็แค่ว่าเออให้มันให้มันให้มันจำลองขึ้นมาเป็นว่างๆสักตัวหนึ่งนะครับ ส่วนการกำหนดค่าแล้วค่อยไปกำหนดอีกทีหนึ่งโดยใช้ setter นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในคลาสหลักของเรานะครับ เราก็จะต้องสร้าง constructor ที่เป็น constructor ว่างๆขึ้นมาสักหนึ่งตัวนะครับ ก็คือ constructor ตัวนี้แหละนะครับ ตัวเนี้ยปกติมันจะมีเอ่อมันจะมี argument ใช่ไหมฮะ แต่ทีนี้เราก็จะสร้างเป็น เป็นแบบว่างๆขึ้นมาสักตัวหนึ่งนะฮะ ก็จะกลายเป็น constructor สอง ตัวแล้วนะครับ เป็น constructor สอง ตัว เพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะครับ ก็จะไม่แสดงการแจ้งเตือนแล้วนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเราก็สามารถที่จะสร้าง Animal ขึ้นมาใหม่นะครับสร้าง Object ขึ้นมาใหม่อีกตัวได้นะครับ Animal ก็คือสมมติว่า cat ตอนนี้เป็น dog เนาะ dog เท่ากับ new นะครับ เป็น new animal นะครับ ทีนี้ new animal นี้เราเราสามารถที่จะใส่ชื่อไปได้เลยนะครับไอ้เจ้า poodle สมมุติเนาะอันนี้จำชื่อไม่ได้นะครับ ทีนี้ในในส่วนของ constructor เนี่ยนะครับ เราก็ต้องดูว่า constructor ที่เราสร้างไว้เนะี่ยเราลำดับนะลำดับชื่อนะครับ ว่าอะไรก็คือ name มีเพศใช่ไหมฮะมี name มีเพศ มีขา มีสีนะครับ